ซันนี่ เอ็ดเวิร์ดมั่นใจเอาชนะคูเรียล โดยล่าสุดนั้นซันนี่ เอ็ดเวิร์ดอดีตแชมป์โลกรุ่นฟลายเวทของ ไอ บี เอฟ ที่เขาพ่ายน็อกให้กับทางแบมโรดริเกซในไฟท์ล้มแชมป์เมื่อปีที่แล้ว ได้ออกมาแสดงความมั่นใจการชกในไฟท์วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ ตามเวลาของสหรัฐอเมริกากับทางแอนเดียนคูเรียลว่าผมสามารถเอาชนะแอนเดียนคูเรียลซิวินนทีนนซิงกาในค่ำคืนเดียวกันได้ ซึ่งจากคำกล่าวของซันนี่ เอ็ดเวิร์ดนั้นก็เป็นการกล่าวอย่างมั่นใจว่าเขาจะเอาชนะแอนเดียนคูเรียลซึ่งเคยผัดกันแพ้ผัดกันชนะกับทางซิเวนนทีนนซิงกามาแล้ว เอ็ดเวิร์ดเขายังได้กล่าวอีกว่าผมอาจมีชิปบนบ่ามากกว่าเดิม ผมจึงได้สูญเสียความกลัวและได้รับอีโก้มากขึ้น ผมเข้าค่ายฝึกซ้อม มีการซ้อมกับคู่ชก สองถึงสาม คน ผมมีทีมงานมากมาย ผมลงทุน และคิดว่ามันจะต้องคุ้มค่า ซันนี่ เอ็ดเวิร์ดกล่าว ส่วนทางคู่ชกของเขา แอนเดียนคูเรียล ที่ตั้งเป้าที่จะกลับมา พร้อมกับชัยชนะซันนี่ เอ็ดเวิร์ดเหมือนกัน การชกของซันนี่ เอ็ดเวิร์ดกับทางแอนเดียนคูเรียล จะเป็นคู่ประกอบรายการของทางแบมกับเอสซาดาในเช้าวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นั่นเอง